ดีจ้าทุกคน สวัสดีจ้า มาทำอะไรวันนี้ <laughs> มาทำอะไรนะคะทุกคน มาดูมาทำอะไรนะคะ วันนี้จะมาทอด เดี๋ยวเปิดไฟก่อน วันนี้จะมาทอดกึ๋นไก่ค่ะทุกคนจ๋า นี่ กึ๋นไก่หรือเครื่องในไก่นะคะ ทุกคนจ๋า ไม่มีตับนะคะ มีแต่ มีแต่ไตไก่แล้วก็หัวใจไก่นะคะ ทุกคน นี่หมักเรียบร้อยนะคะ อือหือหอมใส่ใบมะกรูดค่ะทุกคนจ๋า หอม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 ค่ะทุกคน เดี๋ยวขอเขย่าก่อนนะคะ เขย่าก่อนนะคะ เช็ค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  เดี๋ยวน้ำมันเทน้ำมันก่อนนะคะ เปิดไฟแต่ยังไม่ใส่น้ำมัน ตอนแรกว่าจะทอดหม้อไร้น้ำมัน มันไม่อร่อยอะค่ะทุกคนจ๋า มันต้องนี่ ต้องแบบนี้ใช้น้ำมัน แต่จริงๆแล้ว ไม่สบายกินน้ำมันก็เขาจะทำให้ไอเยอะกว่าเก่านะคะ ทุกคนจ๋า เอ่อไม่รู้นะ บางคนอาจจะไม่เป็นแต่นี่เป็นนะคะ ก็คือ ถ้าป่วยไม่สบายหรือว่าแบบไข้ลง คืออะไรไข้หวัดลงคอนะคะ ทุกคนจ๋า ถ้ากินพวกของที่มันมันๆนะคะ น้ำมันเนาะ พวกอะไรที่เป็นมันๆนะคะ จะทำให้ยิ่งไอกว่าเดิมแล้วก็ของหวานนะคะ ทุกคน พวกของสวีทนะคะ พวกเรียกอะไร พวกของหวาน พวก อ่า สแน็ค พวกขนมอะไรที่มันหวานๆนะคะ ทุกคนจ๋า นี่กินแล้วนี่ไอนะ ไอกว่าเก่าด้วยซ้ำ เดี๋ยวเปิดไฟแรงหน่อยนะคะ นี่ทอดไว้เผื่อไว้กินกับข้าวหรือว่าส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนจ๋า นี่ซื้อมาสองแพ็คนะ แต่อันนี้นี่คิดว่าตอนแรกคิดว่ามีตับด้วยนะ ไม่มีเลย มีกึ๋นไก่ มีสาม สามหรือสี่กึ๋นไก่เนี่ย นอกนั้นเป็นหัวใจไก่หมดเลยค่ะ ทุกคนจ๋า เป็นคนที่กิน กินอยู่ค่ะ อ่า หัวใจไก่นะคะ แต่ว่านี่ก็ไม่ค่อยกินมากเท่าไหร่เนาะ ก็คือไม่ใช่ว่าไม่ชอบ ก็ชอบกินค่ะ แต่ส่วนมากนี่จะชอบกินกึ๋นไก่มากกว่า ไม่ชอบ ไม่ค่อยชอบกินหัวใจไก่เนาะ แต่ก็กินค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่กินเลย ร้อนหรือยังเอ่ย ร้อนหรือยังน้ำมัน นี่คิดว่าน่าจะเริ่มร้อนแล้วนะคะทุกคน ตอนแรกว่าจะใส่แป้งไปนิดนึงไม่เอาดีกว่า นี่หมักใส่รสดีนะคะ แล้วก็น้องหมา Come on girl โอเคค่ะทุกคน นี่คิดว่าน้ำมันเอ่อเริ่มร้อนแล้วนะคะ เมื่อกี้น้องหมาเห่านี่ก็เลยปิดไปนะคะทุกคน มาจ้า นี่คิดว่านี่เอาลงนี้เลยดีกว่า โอ้ว้าวว้าวว้าวมีน้ำนะคะทุกคนค่ะ เดิมนะทีนี้ลืมไปว่าตัวเอง ล้างแล้วก็ ไม่ได้ ดรายให้เขาแห้ง นี่ อ่ะอย่างนี้เลยแล้วกัน มามาดูกันจ้ะทุกคน เป็นไงมั่ง นี่บอกนี่เบาไฟนะคะทุกคนจ้ะ เมื่อกี้มัวแต่วิ่งไป เอ่อ เอาผ้าเข้าเครื่องอบค่ะ กลัวมันไหม้นี่ก็เลยเบาไฟไป คนเอาเลยแล้วกันค่ะทุกคนค่ะเพราะว่า มีแต่กึ่นเนี่ยที่ต้องกลับด้านนะ มันมีน้ำอ่ะพอดีมันก็เลย ยังไม่แห้งนะคะทุกคน เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อนะคะ หอมใบมะกรูดมากค่ะทุกคนจ๋า มันยังไม่สุก ยังไม่ มาจ้าทุกคนมาดูค่ะทุกคนจ๋า เริ่มออกเหลืองๆแล้วนะคะทุกคน เสียงอาจจะรบกวนหน่อยนะคะเพราะว่านี่เปิดพัดลมนะคะ เปิดเป่า กลิ่นอาหารนะคะ มันก็ไม่ได้เหม็นหรอกค่ะแต่ว่าหอมมาก <laughs> แต่ว่าก็ไม่อยากให้กลิ่นแบบ มันอยู่ในบ้านนานนะคะนี่ก็เลยเปิดพัดลมนะคะทุกคน อืมหอม เริ่มเหลืองเริ่มจะสุกแล้วนะคะทุกคนจ๋า เบาไฟหน่อยนึงนะ กลัวมันจะไหม้ก่อน ก่อนที่มันจะสุก แต่พูดถึงเครื่องใน เขาก็ไม่น่าจะ คลุกนานเนาะไม่น่าจะเขาเรียกอะไรนะทอดนานเท่าไหร่นะคะ เนาะ ก็อยากให้สีแบบเหลืองๆแบบไม่ไหม้อะค่ะทุกคน <laughs> เพราะว่าปกติแล้วอะ ทอดอะไรก็แล้วแต่ นี่จะทอดไหม้ตลอดนะคะทุกคน หัวเราะตัวเองนะคะเนี่ย ปกติแล้วก็จะทอดแบบ ส่วนมากจะไหม้นะคะทุกคน นี่เปิดไฟแรงเกินไปไง อันนี้จะจะเบาไฟหน่อยนึงนะคะทุกคนจะจะกลับด้านหน่อยนึงนะ บางอันก็กลับด้านบางอันก็ไม่กลับ อันก็ไม่กลับด้าน อื้อหือน่ากินน่ากินเดี๋ยวเบาไฟหน่อยค่ะทุกคนเดี๋ยวจะไหม้ก่อน เดี๋ยวจะไหม้ก่อนจะสุกค่ะทุกคนจ๋า โอเคจ้ะทุกคนจ๋าตอนนี้ก็นี่คิดว่าเริ่มสุกแล้วแหละถ้าไว้นานกว่านี้จะไหม้แน่นอนนี้ปิดไฟก่อนนะคะทุกคนจ๋า เริ่มสุกแล้วนะคะทุกคน นี่ก็ไม่อยากเอาไว้นานมากเกินไปเดี๋ยวจะไหม้นะคะ จะไหม้เดี๋ยวจะขมนะคะทุกคนจ๋าเอาแค่นี้พอเนาะ แค่นี้พอนะคะ อืมน่ากิน สีน่ากินมากค่ะทุกคน หอมใบมะกรูดด้วยหิวข้าวเลยค่ะ พอดีเมื่อกี้ไป หุงข้าวเลย <laughs> หิวข้าวหอมค่ะทุกคนจ๋า หอมทอดเครื่องในไก่ เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะทุกคนจ๋าโอเคค่ะเดี๋ยวนี้ก็ จะจับใส่จานนะคะทุกคนจ๋าจะตักออกจากกระทะนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคจ้าทุกคนเสร็จเรียบร้อยนะคะสุกเรียบร้อยค่ะตักใส่จานเรียบร้อยนะคะทุกคนจ๋า โอเคค่ะน่าทานไหมคะทุกคน ไปจ้าทุกคนไปกินข้าวด้วยกันนะคะ